สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน The House สอง ครั้งที่แล้วเราได้อัด ไปแล้วรอบนึงแต่ว่ามีปัญหาคือ มันลงไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงก็อัดใหม่จบ <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ จะ เปิดสิเว้ย อ่าโหลดนานจังวะอ้าวเสร็จละ Living room ห้องนั่งเล่นโอเค สังเกตนะครับ ดูครับ แม่งตาเขียวตาดำกันหมดเลยครับ นอนดึกนะ ถ้าใครอ่านได้อ่านไปนะครับเราไม่เก่งอังกฤษนะครับเราไม่อ่านแล้วอ่านไปอ่านมุอ่านผิดขึ้นมาเดี๋ยวมีเรื่องนะครับ อีเดอ ไม่มีอะไรเลย กดที่นี่ เราจะ เมนใครไหลวะ อ้าวกดอะไรไม่ได้อีก ใครพูดอะไรใครพูดอะไร ออกมา ชิบหายใจหายหมด ใจหายเบิดเลย เสียงหัวใจเต้นนะฮะเสียงหัวใจเต้นตึกตึกตึก มันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์เราแน่ๆ เย็ดแม่มึงโอ้ยตกใจตรงเสียงนะฮะไม่ได้ตกใจเรื่องอะไรหรอก ที่ นี่จะเป็นแม่นะตาดำนี้ ครับ Holy Bible ครับ เดี๋ยว Holy Bible คัมภีร์ไบเบิล คัมภีร์ไบเบิลโคแล้วก็นา นะครับมีคนมาเคาะประตูแล้วนะ เฮ้ยมันทำอะไรของมันเนี่ยมัวมัวเอ้ย อ้าวแล้วครับเมนอีกแล้วครับ ช่วงนี้เมนมาไม่ปกตินะครับ ประจำเดือนมาไม่ปกติ คัมภีร์ไบเบิล ชักโครกยังใช้ไม่ได้เหมือนเดิมอ้าวใช้ไม่ได้เรียบร้อย อ่ามาแล้วมาเป็นขา ใจ เฮ้ยจะ ผมยืนขึ้นเลย ตรงไหนต่อ ปาด เขาบอกเว้ย น่าจะกดตรงนี้มั้ง ก็ไม่ใช่ เอาละครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ เราเจอได้แล้วเว้ย กินเยอะเลยมัวๆนะ Holy Bible แน่ โอ้ย อันนี้ไม่ค่อยตกใจนะอันแรกตกใจกว่าที่มันรูปโผล่มา ต้องรอสะดุ้งเลย อ่า อ่า เด็กคนนี้น่าชื่อ นิโคลนะครับ นิโคล อืม แม่งตาดำชิบ แน่ ไม่ก็มันก็ไม่กดแค่นี้เนี่ย ไพเราะสัตว์ ตบหัวทิ่ม She really good in hiding. I never find her. She love playing hide and seek. She come every night. อุจิตเค มาแบบจะจะจะจ๋าแบบน่ารักเลย เทวิตมีเมื่อกี้ มึงทำกูตกใจกูไม่ได้กับมึง มึงไปไกลเลย หัวใจมึงนี่เต้นตึบๆหมดแล้วเนี่ย อ่า แล้วก็ตรงไหนตอนเนี้ย อ้าวมั่วแล้วก็ อ้าว มีนี่ว่ะ สัญญาณเตือนว่าไอคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา จึกจึกจึกกดน้ำไม่ อืม แค่นี้ น่ารักเคิดเคิด เย็ดเค อ่าครับจังหวะนี้มืดตึ๊บนะมองไม่เห็นอะไรเอาเห็นปุ่มเปิดไฟครับ ยาแก้ปวดท้องเหรอ ทุยใครมันจะกินวะ มึงกินนี่มึงปวดท้องนี่มึงหายปวดเลยเนี่ย หนึ่งเก้าสี่เจ็ดครับ มันจะมีอะไรประมาณนี้ เกมนี้เคยผมเคยเล่นไปแล้วรอบนึงแล้วแต่ว่า เล่นไปหลายรอบไม่ให้รอบนึง เดี๋ยว มันไม่มีอะไรออกมา หนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะครับช่วยจำนะฮะ โลกกูจะทำช่วยพี่อะไรได้ เออจะ เล่นกี่ครั้งผมก็ตกใจนะไอผีห้อยหัวเนี่ย คิดลึกนะครับผีห้อยหัวนี่อย่าคิดลึกกันนะฮะ หนึ่งเก้าสี่เจ็ดครับ ไม่มีอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอะไรวะ เราเจอ safe room ประมาณของตู้เซฟหรือเปล่า ทำไงครับ ทำไงเอ่ย เค หนึ่งเก้าสี่เจ็ด กูนี่ยืนขึ้นเลย โอเคครับ โอเคเราจะเมื่อกี้น่าจะเป็นรหัสของเมื่อกี้นำหนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะฮะหนึ่ง ครับ เรียบร้อยครับ Wait wait I have to die mom Oh wait I have to die I want to live no matter what ฮึ แน่ มีอะไรไหมมีอะไรต่อไหม เคยเล่นนะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรต่อผมกดออกแม่งเลย ผมไม่รู้ นึกว่ามันจบแล้ว อะไร มันจะ อ๋อ <coughs> อือหือ ยืนขึ้นเลย กูจะไม่ใช่ ก็ขอจบ The House สองเพลงนี้นะครับก็ใครชอบกดไลค์กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย